สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็พบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ที่นี่ครับแม่น้ำน้อยอำเภอเสนาอยุธยานะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปตกปลา แม่น้ำนะครับน่าจะเป็นวันนี้เป็นปลากราย นะครับตกปลากรายมาทำกับข้าวนะครับในสถานการณ์โควิดที่ ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะครับตอนนี้ก็ ผมอยู่คนเดียวนะครับวันนี้ออกตกคนเดียว นะครับไม่มีตากล้องไม่มีอะไรก็ไม่ได้ใส่แมสนะครับเพราะอยู่คนเดียวด้วยแล้วก็ออกไปก็ไม่ได้เจอใครเลยนะครับวันนี้จะพาทุกท่านไปตกปลากราย นะครับแล้วจะแนะนำวิธีการใช้อุปกรณ์นะครับว่าตกปลากรายในแม่น้ำเนี่ยจะใช้อุปกรณ์ประมาณไหนประมาณไหนเหยื่อที่จะใช้ก็เป็นเหยื่อที่หาได้จากธรรมชาตินะครับ เป็นเหยื่อที่หาได้จากธรรมชาติก็วันนี้ก็จะใช้เหยื่อลูกปลาซิวนะครับส่วนลูกปลาซิวเนี่ยผมดักไว้แล้วไม่แน่ใจนะครับว่าจะติดกี่ตัว นะครับจะติดไว้บางอย่างนะครับ อากาศดีครับนี่ก็เป็นแพผมเองนะครับแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้รับลูกค้าลงแพนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่าที่ดักปลากรายไว้จะติด หรือเปล่าติดกี่ตัวนะครับสำหรับลูกปลาเหยื่อนะครับไปกันเลย ผมก็ใช้ที่ดักนะครับเป็นที่ดักลูกกุ้งนะครับแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ไปดักปลาซิวนะครับไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่านะเดี๋ยวลองดู นะครับ ถ้าได้ทัก3 4 5 ตัวก็พอเข้าไปแลกได้ก่อนนะครับแล้วก็จะเอาที่ดักไปด้วยนะครับตกไปแล้วก็เราก็ดักไปเรื่อยๆนะครับ นี่ นะครับ ผมดักไว้นี่ เดี๋ยวลองยกดูนะครับมันมีลูกปลาซิวขึ้นนะครับขึ้นล้อมๆอยู่ นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า ติดต่อไม้เลยนะครับ นี่ มันติดต่อไม้อยู่นะครับ เดี๋ยวขาด นะครับ เอาไม่ได้แล้ว มันติดต่อไม้อยู่ ต้องลองดึงทางนึง นะครับวันนี้ไม่มีตากล้องนะครับมาคนเดียว นะครับสถานการณ์นี้ต้อง นะครับ พอได้นะครับพอได้นะครับ นี่ นะครับนี่ ก็มีประมาณ 5-6 ตัวนะครับเดี๋ยวเราไปใส่ห้องเหยื่อก่อนเดี๋ยวลูกกุ้งจะตาย นะครับ พอได้10 กว่าแล้วครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะคัดนะครับคัดจำนวนตัว เอาที่ตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ตัวที่แข็งแรงไว้ นะครับจะได้ไปเข้าหมายตกปลากรายกัน นี่นะครับ ใส่ไปเลยไปเลย ว้าว เดี๋ยวไปคัดเหยื่อแป๊บนึง นะครับ ก็ ลงเรือมาแล้ว นะครับ นี่นะครับอันนี้คือห้องเหยื่อนะครับ ก็ผมใส่มุ้งเขียวไว้ด้วยนะครับ กันออกจากรูนะครับ คัดตัวใหญ่ๆไว้นะครับ นี่นะครับคือเหยื่อนี่คือลูกปลาซิวนะครับเดี๋ยวเราใส่ห้องเหยื่อกัน เดี๋ยวเขาตาย แล้วก็ตัวไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับที่มองดูว่าเล็กไปเดี๋ยวเราจะปล่อย เข้าไปนะครับเราเอาเฉพาะตัวที่เราใช้ คัดตัวสวยๆไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับเราคัดตัวใหญ่ๆไว้ที่เราจะใช้นะครับ ตัวเล็กเราก็ปล่อยเข้าไปนะครับ โอเคเดี๋ยวที่เหลือตัวเล็กแล้วนะครับเราจะปล่อยเข้าไปนะครับเราจะไม่เอา นะครับก็ถึงหมายแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการมัดเบ็ดนะครับ <coughs> ตะกั่วนะครับตะกั่วที่เลือกใช้ก็อยู่ที่ประมาณ20 กรัมนะครับ ก็ร้อยตะกั่วเข้าสายไป นะครับ ตะกั่วที่ใช้ประมาณ20 กรัมนะครับเพราะว่าเราจะไม่ใช้ตะกั่วใหญ่มาก นะครับเพื่อลดการระแวงของปลา นะครับอ่ะลูกปัดฉันหายไปไหน ไม่เป็นไรนะครับลูกปัดหาไม่เจอละ เอาลูกหมุนเลยละกันลูกหมุนเม็ดใหญ่นิดนึงนะครับ ตะกั่วไม่ขัดรูอยู่นะไม่เป็นไรนะครับลูกปัดไม่ลูกกระเด็นไปแล้วนะครับ ก็ใส่ ตะกั่ว นะครับตะกั่วแล้วก็ ลูกปัดนี่นะครับ ก็ สายหน้านะครับสายหน้าผมเลือกเป็น สายโมโนธรรมดานะครับขนาด30 ปอนด์นะครับผมว่า30 ปอนด์เนี่ยกำลังเหมาะนะครับสำหรับตกปลากราย แล้วก็ตัวเบ็ดที่ใช้นะครับจะใช้อยู่ที่ประมาณเบอร์13กำลังสวย12 13นะครับ สำหรับตกปลากรายแม่น้ำนะครับ12 13นี่กำลังสวยนะครับ ใช้ประมาณนี้นะครับ12 13เนี่ยผมว่ากำลังดี นะครับเราก็มัดไปนะครับมัดตัวเดียวนะครับ ที่ผมใช้เบอร์13นะครับแล้วก็ ตัดหางสายนิดนึง นะครับ สายหน้าก็ยาวสักประมาณ ฟุตหนึ่งนะครับ ฟุตหนึ่งแล้วก็ เปิดตัดเข้าไปนะครับแล้วก็ต่อ กับตะกั่วลูกหมุนนะครับ ที่ใช้อยู่ประมาณฟุตหนึ่งนะครับสาย โมโน30 ปอนด์นะครับตัวเบ็ดเบอร์13นะครับตกปลากาย ก็มาถึงหมายแล้วล่ะเมื่อกี้พอตอนที่เข้ามานะครับจะจอดเรือก็มีขึ้นนะครับมีขึ้นให้เราเห็น นะครับข้างหน้าทางด้านนี้มันเป็นตอไม้ใต้น้ำอยู่ นะครับมันมีปลากายนะครับแต่ว่าจะกินไม่กินเดี๋ยวรอ ดูไปพร้อมๆกันนะครับ ตึกนี่นะครับก่อนก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โอเค เบื้องต้นคร่าวๆก็เข้าใจง่าย นะครับประมาณนี้ นะครับอ๋อ นี่นะครับวิธีการเกี่ยว นะครับเกี่ยวลูกปลาซิวนะครับผมจะเกี่ยวกลางตัวเลยนะครับ จิกเนื้อเข้าไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ แต่เราต้องรีบเอาลงน้ำนะครับเดี๋ยวปลาตายนะครับประมาณนี้นะครับ เอาลงน้ำไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลูกปลาตายเนี่ยเดี๋ยวเราจะตีเบ็ดออกไป นะครับทางด้านเนี้ยมันเป็นตอไม้อยู่ใต้น้ำนะครับ ก็มันมีตัวขึ้นนะครับแต่ว่าจะกินไม่กินเดี๋ยวรอดู นะครับลงไปแล้วหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอดู นะครับ ว่าเขาจะกินไหมนะครับ วิธีการตกของผมก็คือตีเบ็ดไปนะครับ แล้วก็พอตะกั่วถึงพื้นแล้วก็กด free spool ไว้นะครับแล้วก็หาอะไร ทับสายไว้นิดนึงนะครับจะไม่ปิดตัวรอกนะครับจะทับสายไว้นะครับ กด free spool แล้วทับสายไว้ในนี้ก็รอนะครับ โอเคเดี๋ยวรอลงอีกคันหนึ่ง ลงไปแล้วหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวเราลงอีกคันหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้ลงไปแล้ว โอ้โหโดน โอ้โห กระสูบมาโชว์ตกใจเลย แม่กับเหยื่อไฟตกเราก็นึกว่าใช่ซะแล้ว นี่ครับ กระจูบกระจูบมาแล้วเราก็ตกใจเลยนะครับ แล้วเราตกใจเลยนะครับกระสูบ เห็นคราบเหยื่อวิ่งนะครับเรานึกว่าปลากายแล้วนะครับตัวนี้ก็ กระสูบน้อยนะครับเรา ไม่เอานะครับปล่อยเข้าไปตัวเขาน้อย นะครับ ปลากระสูบน้อยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะปล่อยเข้าไปนะครับ เรามาหาปลากรายนะครับอันนี้เป็นปลากระสูบนะครับเขาปลอดภัยดีนะครับเขาไม่เจ็บไม่อะไรนะครับเดี๋ยวเราจะปล่อย ตื่นเต้นแต่ไม่ใช่ โอเคเดี๋ยวตามดูต่อนะครับตามดูต่อตามดูต่อ เมื่อกี้ขึ้นอยู่นะครับมีตัวขึ้นอยู่ใกล้ๆเรือนี่แหละเดี๋ยวถ้าจังหวะดีๆเดี๋ยวคงกินเดี๋ยวรอดูนะครับ จากที่เราเฝ้ามาสักระยะหนึ่งนะครับก็มีตัวขึ้นนะครับมีตัวขึ้นอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าไม่กิน ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลอะไรนะครับเขาไม่กินเดี๋ยวเราจะย้ายหมายนะครับแล้วจะไปดูหมายใหม่หมายหน้านะครับ ก็มีขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าไม่ดึงไม่ยอมกินนะครับโอ้จุดต่อ เดี๋ยวเราย้ายหมายนะครับไปดูหมายข้างหน้า หมายนี้ก็มีตัวนะครับแต่ว่าไม่กิน นะครับถ้าเฝ้าก็อาจจะกินแต่ว่าหมายไม่เยอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าดีกว่า โอเค ครับ ก็มาถึงหมายแล้วนะครับก็เป็น ตอไม้นะครับทางด้านนี้เป็นตอไม้ ขอนไม้ใหญ่ๆนะครับเป็นต้นไม้ล้มแล้วก็ มันมีปลากายอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะกินเปล่าเดี๋ยวเรา ลองเฝ้าดูนะครับแต่ว่ามีโอกาสกินนะครับ ดูจะขึ้นนะครับเขาอยู่ข้างๆตอไม้เลย เดี๋ยวรอดูนะครับก็ลงเบ็ดไว้ได้ รอลุ้นรอลุ้น เดี๋ยวรอดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามันจะกินหรือเปล่า นี่นะครับโดนแล้ว โอ้โหสอดตอย ปางอยู่นะครับ มันสอดเข้าไปต่อ ปลายังดึงเลยครับ มันสอดเข้าไปในตอแล้ว อุ้ยส่งตั้งไกลอ่ะส่งสวยด้วย ส่งจนมันเข้าตอไปเลยครับ อ้ายเสียดาย ปลายังดิ้นอยู่นะครับยังดิ้นอยู่ เข้าตอเลย แต่ปลาอยู่ปลาดิ้นยังดิ้นอยู่ ปลายังดึงอยู่เลยนะ แล้วสายเข้าตอสักคน ไม่ออกนะครับ เอ้ย อยู่แล้ว อยู่แล้ว อุ้ยหลุดเลย โอ้ยหลุดอีกแล้ว โอ้ย สายขาดนะครับพอดี มันวิ่งสอดต้นไม้ไปด้วยนะครับข้างหน้า มันวิ่งสอดเข้าไปนะครับโอ้ย ขึ้นอยู่คู่หนึ่งนะครับตรงนี้ มันมีตัวเล็กตัวแล้วก็ใหญ่ตัวหนึ่ง ที่ส่งสายได้แบบ สัก2 เมตรได้นะครับแล้วก็ วัดติดแล้วนะครับแล้วก็เล่นปลามันสอดตอเข้าไปครับ สายขาดเลย น่าเสียดาย เดี๋ยวจะให้ดูตัวซะหน่อย ลากสวยมากตัวนี้ดึงวิ่งยาวๆเลย นะ จะได้ดูตัวไหมในวันนี้ โอเคเดี๋ยวตามต่อนะครับ จะได้ ตกแล้วนะครับ โดนแล้ว โดนแล้วนะครับ โดดโดดโดด อุ้ยไม่จะเข้าต่ออีกแล้ว หลังจากที่ หลุดไป2ตัวนะครับ นี่ตัวนี้มาแล้ว แม่ โดดโดด นี่ มาจนได้นะหลังจากที่ สอดต่อขาดไป2ตัวนะครับ ขาดต่อ2ตัวแล้วก็มาตัวนี้นะครับ นี่ นายอี ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับประมาณ2โล นะครับ เดี๋ยวลองนึกดูก่อนว่า จะทอดมันหรือจะปล่อยเขาไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวไว้ในห้องเรือก่อน ในห้องเรือก็โอเคอยู่นะครับ มาแล้วมาแล้ว อุ้ย โอเคนะครับเดี๋ยวลองเฝ้าดูเพราะว่าปลาพวกนี้จะมีคู่ นะครับลองดู ติดตามชมกันต่อนะครับ นี่นะครับในที่สุดเราก็เอาจนได้นะครับจากที่ ดูทางข้างต้นคือปลาตัวนี้นะครับคือเป็นปลา แม่น้ำนะครับ ก็ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูวางไข่ด้วยนะครับคือ เขาจับคู่อยู่นะครับเขากำลังไข่อยู่คืออยากจะทำวิดีโอให้ดูเพื่อ เรียนรู้นะครับการตกปลากายแม่น้ำว่าการเลือกใช้อุปกรณ์ชุดสายหน้าตัวเบ็ดอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตก ได้ผลนะครับก็ได้ตัวนะครับหลังจากที่ขาด ไป2ตัวนะครับสอดต่อเข้าไป2ตัวก็ประสบความสำเร็จสำหรับผมก็ถือว่าโอเคแล้วถ้าตกต่อก็มีโอกาสได้อีกนะครับแต่ว่า เราตกแค่พอเป็นพิธีนะครับพอรู้วิธีเทคนิคการตกเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยเข้าไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยน้องเข้าไป นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะครับเพราะว่าที่ขึ้นคู่กันตัวใหญ่ นะครับไม่ตายครับ โอเคสมบูรณ์ 100% เลยนะครับ คือขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับ บายโชคดี โอเคนะครับก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับฝากกดถูกใจด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไร ใหม่ๆจะเอามาอัปเดตให้ดูนะครับจะตกปลาอะไร นะครับในคลิปต่อไป ขอบคุณครับสวัสดีครับ